สวัสดีค่ะ พบกับนักเรียนโมโม่ขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโมจะพามาชมเจ้าคันนี้เลยค่ะ Everest Sport บวกแพ็กเกจนะคะ Special Edition นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกนะคะ เดี๋ยวโมจะพาไปชมชุดแต่งกันนะคะว่าตัว Sport Edition ตัวนี้นะคะ มีอะไรที่แตกต่างกับรุ่น Sport บวกแพ็กเกจธรรมดาบ้างนะคะ มาเริ่มกันนะคะในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ขึ้นชื่อว่ารุ่นสปอร์ตนะคะนี่ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ Ford นะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเนาะแน่นอนค่ะ ให้ตัวกล้องหน้ามาด้วยนะคะ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ ในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ซึ่งในรุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาจะตัดออกแล้วนะคะ แต่ในตัว Special Edition เนี่ยนะคะ ใส่มาให้ด้วยนะคะ เป็นอะคริลิกฝากระโปรงคำว่า Everest แบบนี้เลยค่ะ นี่ในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนะคะ นี่ก็มีความเป็นตัวสปอร์ตนะคะ ก็คือทำสีดำเงาเช่นเดิมนะคะนี่ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟทาไฟหน้านะคะ ให้ไฟหน้ามาเป็นแบบ แอล อี ดี เต็มดวงนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ รูปทรง C-clamp แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์หน้านะคะ ให้มาพร้อมเลย ไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะคะ คันนี้ครบครันมากๆเลยค่ะ มาต่อกันค่ะนี่ในส่วนของด้านข้างเลยนะคะ รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจนะคะล้อแม็กเขาจะเป็นสีดำเงาเนาะแต่เป็นแต่ตัว Special Edition นะคะ จะเป็นแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ มีสีดำขีดแดงแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับซีรีส์ยางนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สอง ห้า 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 อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นยาง high terrain นะคะ วิ่งทางเรียบได้เป็นอย่างดีนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะนี่เลยค่ะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ตัวมือจับนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ คงความสปอร์ตเนาะแต่ในส่วนที่เพิ่มเข้ามานะคะนี่ค่ะ ตัวละตัวหลังคานะคะ ก็จะเป็นแบบ wrap นะคะ ครึ่งคันแบบนี้นะคะ ตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ไปจนถึงด้านท้ายสปอยเลอร์นะคะ นี้ก็จะให้ความสปอร์ตเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะคะ นี่มาชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะนี่รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจ Special Edition นะคะ เราก็ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะคะ หน้าปัดดิจิตอลนะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ หน้าจอกลางขนาด สิบ สิบสอง นิ้วนะคะ Sync โฟร์ เอ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ นี่แล้วก็ตัว โหมดการขับขี่นะคะ ทั้งหมดนะคะ คันนี้ให้มาทั้งหมด สี่ โหมดนะคะ เป็นเกียร์ อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ เบาะนะคะ เราให้เป็นเบาะ เบาะหนังแบบเกรดพรีเมียมจากโรงงานนะคะ ปรับไฟฟ้าแปดทิศทางคู่หน้าเลยค่ะ คันนี้ นี่ เดี๋ยวพาชมภายในห้องโดยสารตอนหลังกันนิดนึงนะคะ ว่ามีความกว้างขวาง ขนาดไหน ภายในห้องโดยสารตอนหลังนะคะ เราให้เป็นแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ แล้วก็มีความกว้างขวางมากนะคะ เหมาะสำหรับรถครอบครัวมากๆเลยค่ะ รุ่นสปอร์ต เดี๋ยวโมพาไปชมด้านท้ายกันนิดนึงนะคะ มาเลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะนี่ ก็ให้ไฟท้ายมาเป็นแบบ signature นะคะ เป็นไฟท้ายแบบเต็มดวงแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวฝาท้ายแบบไฟฟ้านะคะ พอ wrap หลังคาสีดำแล้วเนี่ย พอดูอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดูสปอร์ตแล้วก็หรูหรา luxury มากขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ด้านท้ายนะคะ เราก็ให้มาทั้งหมดนะคะ สี่ จุดเช่นเดิมนะคะ เช่นเดียวกันกับด้านหน้าเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคะสำหรับตัว รุ่นสปอร์ตบวกแพ็กเกจ Special Edition นะคะ เราให้ความปลอดภัยมาครบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Stop and Go Lane Keeping นะคะ Lane Centering นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Blind Spot นะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ ตัวรักษาระยะห่างในช่องเลนนะคะ มีให้ครบคันมาก ๆ เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ที่ไหนไม่มีรถนะคะ ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ ของเรานะคะ มีรถพร้อมส่งมอบทุกสีเลยค่ะสำหรับรุ่น Sport Special Edition นะคะ จะมีด้วยกัน สอง สีด้วยกันนะคะ ก็คือสีบรอนซ์เงินนะคะ กับสีขาวมุกนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหาโมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า ห้า สอง เก้า เก้า นะคะ หรือว่าสามารถ walk in มาชมรถตัวจริงได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากัลปพฤกษ์ได้นะคะ เรามีโชว์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ โมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย